ป่าค่ะผ้าป่าสามัคคี ไปทำบุญที่ไปอีกอยู่ค่ะพี่กรณ์คิดบ่ออกบอกพี่กรณ์แล้ว
ค่ะ นอนพักผ่อนเยอะๆนะคะแม่ พี่ฟ้านาตาลีค่ะ ฝากเสือน้องท่ามน้ำน้องท่ามมาให้เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะอยู่ใส่น้อเสืออีหลาฝากมาอ๋อ
ที่ตัวเมื่อคืนใช่ค่ะ
น้องฟ้าเหรอ
พี่ฟ้านาตาลี
เออ แม่แม่ได้โซกันกับน้องท่ามอยู่ ใครอะเกรียงศักดิ์อินแก้วกำลังรับชมแม่สวยอีกแล้วครับผู้ใดว่าแม่บ่สวยแม่สีน้อยมือนี้น้อยคนไปหลายคนแล้ว
แม่นกมีแฟนไปครับว่าซั่น
โอ้ คนรุ่นนี้บ่มีแฟนก็เหี่ยวฝืดทนละสู้ก็หาเว้าไปซะเรื่อยๆ ก็ต้องพิพิจารณาแล้ว
สัมภาษณ์นุ่นเงียฝืด
อ้าวบ่ จากแล้วคือว่าหัวก็อกหักไป
สัมภาษณ์นุ่น
ฮะ
สัมภาษณ์นุ่นเงียฝืด
พี่เมย์เพิ่งอกหักไปไม่ใช่หรือ มาออกไล่ก้อนแกงพี่เมย์กลางไล่กัน
ไปสิไปเอาปลาแดก
ปลาล่า
จักลังอยู่เด้อ แม่ว่าอยู่อ่อนนุชว่าซั่นเด้
ค่ะได้ได้ได้เฮากลับคืนบ้านเออพอดีรับปลาร้าไปให้ลูกๆนำเนาะเออเดี๋ยวนะลูกจ๋าอ่ะบัดนี้สำหรับผู้อยากซอย
น่าน่าจะมาถึงพอดีค่ะ
อยากสนับสนุนอีแม่ หมอลำเสียงอิสานก็คือมีผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้านัวคูคั่วเสียงอิสานค่ะปลาร้า
ค่ะ ค่ะมีเสือ
เสื้อเสื้อฮักนะเสียงอีสานฮักเจ้าเสียงอีสาน
ฮัก นะเสียงอีสานเสียงอีสาน
อย่าได้แผ่วแม่รักหนูนะหนูรักแม่นะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าหนูรักแม่หนูก็ต้องสนับสนุน หนูต้องสนับสนุน
ตัวละสามร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ
ค่ะทักมาที่เพจหมอลำเสียงอิสานนกน้อยอุไรพร อ่า คือวันนี้จั่วหัวข้อเรื่อง ไม่โอเค ไม่โอเคนะ อย่าโพสต์มาก คือ อ่าอย่าโพสต์ว่าขอโทษนะลูก วันนี้ยายนกไม่ไหวนะลูกอย่างเงี้ย ยายนกก็ป่วยเป็นอย่างเงี้ย ข้อนี่เตียงบ่ได้ลูกสิไปจับอันจับอันโทรศัพท์
ค่ะ
มามาเชื่อมเน็ต
ค่ะ
บ่มีแห้งสิสิตีงเคียงไหมลูกจ๋าแล้วก็โสตประสาทเนี่ย ได้ยินพระอาจารย์
ค่ะ
อยู่กองอำนวยการ
ค่ะ
เพิ่นเชิญชวนคนทำบุญ โอ้ยยายนกอยากลุกขึ้นอยากลุกได้เด้ว่าซั่น สิไปประชาสัมพันธ์ซอยเพิ่นกองอำนวยการกองอำนวยบุญ อ่ะบัดนี้เฮาสิไป เฮาสิไปเด้ลูกจ๋า ไปกองอำนวยการแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไป อิหยังเกาะ ฮะ
ไม่สบายกินดีคอเจนนะครับแม่
ค่ะลูกจ๋าตอนนี้น่ะนะยากุมนั่นตากระมื่นบ่ขึ้นแล้วลูก พ้องผู้อ่อนขนฝ่าทลายโจรมาให้กิน ห้วย ก็เลยว่าแม่หัวก็กินไป กินอีกแม่กินอีกว่าสั่น ขอบคุณหลายๆเด้อที่ลูกเป็นห่วงค่ะ ดีข้อเจนเม็ดยาสามสั้นนี่ก็กินกินกินค่ะลูกแต่ต้องให้เวลาเขานะ
ใช่ค่ะ
เป็นไข้นี่ก็ต้องก็ต้องใส่เวลาเบิ่งแย่งเด้อลูกค่ะ สิ่งสำคัญก็คือขอบคุณไปหอดแฟนเพลงขอบคุณไปหอดลูกเต้าขอบคุณหอด เอฟ ซี สุคน แม่อยากบอกหนูว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรเชื่อสิ เชื่อแม่ คิดเองไม่ต้องคิดตามแม่ แต่ให้เชื่อนะ หมายความอะไรเนี่ยเชื่อแม่
ตามจะไปใจเขาเสีย
แต่อย่าคิดตามแม่ให้คิดเอง สิ่งที่ลูกเห็นน่ะ มันอาจบ่เป็นตามนั้นไหมลูก
ครับ
ไป
สิ่งที่เห็นอาจไม่เป็นตามนั้นเนาะปิดไลฟ์หรือเปล่าอ่ะ
ก็เอาไปเรื่อยๆเลย
นบศักนิพนธ์
อย่าไปอันอย่าไปให้ลูกๆอยู่อัน
อ๋ออย่าปล่อยให้เธอลอยนวลเหรอ
บ่เห็นตีแชทเด้งไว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 อยู่แม่ลูกๆแม่นำเลยค่ะ
อ่ะอ่ะ ลูกๆเอิ้นแล้วลูกๆเอิ้นแล้วนบศักนิพนธ์บอกว่าแม่มากองอำนวยการได้แล้วตอนนี้พวกลูกน่ะง่อยแล้วว่าสันไป
อืม
ถือไลฟ์ไปด้วยเนาะ
ค่ะคิดฮอดสมัยเป็นบ่าวว่าซั่น
ไป
นำเบิ่งเสียงอิสาน
โอ้ยอีแม่แห้งขึ้นฮอดตอนแม่เป็นสาว
อืม
ไปลูกไปย่างย่างย่างแล้ว
กระเป๋าแม่
มื้อนี้ มีแผงลอตเตอรี่ไป
อ๋อแม่หยิบไปแล้วไงคะเมื่อเช้า
ไม่ยังไม่ได้หยิบหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอยากหยิบอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวข้างหน้าก็มีค่ะ
อ่าแต่ไม่มีตังค์
โอนได้นะคะทุกคน
ทุกคนแม่อยากหยิบลอตเตอรี่ชุดใหญ่อ่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแหมแต่แม่ไม่มีตังค์แหม ทุกคนลูกหยิบไว้ด้วยนะลูกนะ ลูกหยิบไว้น้ำเด้อลูก
อืม
ปะยัง
สิบเก้านี่สอดแจ้งบ่น้อแม่ว่าซั่น
อยู่ใส่เหรอ
สิบเก้างานป่าเลยเนาะอยู่ไอ้นี่หมอชิดสิบเก้าอยู่ไทยวัสดุเนาะ
เป่าไปซะเรื่อย
ไหน
ป่าผู้ดิสิบเก้า
ๆเป่าไปซะเรื่อยๆสิบเก้า
ก็ของพี่เอก
อ๋อ
นี่ สิบเก้านี่ไทยวัสดุ
ไทยวัสดุสระบุรี
เออสิบเก้านี้ไทยวัสดุสระบุรี
แจ้งไหมคะ
บอก แจ้งค่ะเปิดไฟแจ้งแห้งแจ้งค่ะลูก
สวัสดีสั่งเสื้อสีแดงจ้าว่าแต่เนี่ยพี่พัชชาวะ
ได้ค่ะ ถือกระแพงเอาแดงดีกว่าสมมติไปเห็ดผมแดงเนาะ เออไปไปไปแล้วไปแล้วถือย่างย่างย่าง ย่าง
นะเอาไหม
ย่าง ไป ย่างแล้วย่างแล้วไปหยิบลอตเตอรี่ดีกว่า
อะไรนะคะ
ไปหยิบลอตเตอรี่ว่าหันลูกสีเสียเพราะว่าหยิบลอตเตอรี่เจ็ดศูนย์ ได้แปดใบได้แปดใบเนี่ย เกือบว่าพ่อ <laughs> เกือบว่าพ่อต้นทุน โอ้ ปานนั้นเลยบอกแม่ แต่ อยู่ในกระเป๋าย่ายนกอ่ะหลายกว่าแผงลอตเตอรี่
แม่เต้านบ มีคนสอยดาวไปแล้วไปนำหมอลูกจ้ะเด้อ
ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนไปไปนั่งเอาลูกเพราะว่าอย่าง อ่า น้องน้องแอกเนาะ เอาลอตเตอรี่มาให้แม่อยู่หน้าเวที เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเอามาให้เรียกออกเจ็ดศูนย์โอ้ยดอกบักหลาแม่ข่อยฮู้ว่าเจ้ามักหยังว่าซั่น
ค่ะ พอสำเนียงว่า ป่วยบ่ได้ตายอย่างเดียว
เออมื้อนี้ใจบ่เอาเลยพ่อ หลวงพ่อพระครูสำเนียงเจ้าค่ะ มื้อนี้ยายนงยอมแพ้เลยฮอดก็ฟื้นกินยาแล้วไม่อยากเอาอะไรทั้งสิ้นไม่อยากได้ไม่อยากดี คำว่ากระดูกคนละเบอร์ ยายนกบ่มีครูต่อสู้ กระดูกคนละเบอร์นี่คืออะไร คือ กระดูกยายนกมันผุเบิดแล้ว สูนะมันหน่อยนุ่งซุ่มกำแล้วแต่สูอยากเฮ็ดอยากสั่งเอาลูกหลาน อย่าอะไรมากมายกับคนแก่ลูกเฮ็ดเอาเลยสูอยากได้ยังลูกจ้า เอออย่ามาน้อยแม่กระดูกคนละเบอร์บ่หมายความว่าเจ้าบ่เป็นครูต่อสู้ข่อยข่อยบ่ได้หมายความจังซั่นข่อยหมายความว่าไม่มีอะไรแล้วยายนกเนี่ย
ครับ
กระดูกผุเบิดแล้วกระดูกพรุนหมดแล้ว
เว้าเรื่องเลขตื่นซื่นเลยแม่ว่าซั่น
เว้าสองอย่างเว้าสองอย่างเว้าเรื่องว่าเออเนาะคนเฮาอ่ะ ย่ามย่ามใจบ่สู้ย่ามป่วยบ่เอาอีหยัง
ครับ
บ่เอาหยังแล้วบ่แล้วมื้อนี้หม่องพักยายนกอยู่ติดเมรุพอดี อยู่ติดเมรุ ก็เหมือนเอายายนกมาไว้ข้างเมรุแล้วพิจารณาสังขารล่ะ พิจารณาสังขาร
พูดทั้งหลังกำลังหัวอย่างเดียวเลย
มันว่ามันอยากอัดแม่เว้าไว้ตัวเอาไปเหมือนเอาไปเรื่องเล่าจากยายนก เรื่องเล่ามานี่เรื่องจริงเบิดซุอย่าง ไม่ต่อสู้กับใคร มื้อนี้ใจบ่เอาใจบ่สู้ป่วย
โอ้หรอ
ป่วย กินยาแล้วหัวกระฟื้น ดีข้อเจนเม็ดยาซ้ำสั้นก็เอาบ่อยู่เอาบ่อยู่ค่ะลูกค่ะ ค่ะ แล้วก็ เป็นมือ เป็นมือ พิจารณาพิจารณาสังขารนะเนี่ยเม่นอยู่เนี่ยอยู่ข้างยายนกเม่นอยู่ข้างอีแม่ พาด เพิ่นหัวกระเพากันไปไม่ไม่ควดกระดูกลงมา
ครับ
ชีวิตคนกับการต่อสู้นั่นติกองอ้อยอยู่นั่นบ่ เอายังไปบ่ได้เลยอ่ะลูกจ๋า
ตายแล้วก็เหลือแต่เถ้ากับกระดูก
เออหนูก็ต้องอภัยแม่ หนูก็ต้องอภัยแม่แม่ก็อภัยหนู สองเราทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันบ่อย ก็คืนดีกันไง ก็คืนดีกันไงลูกอย่า
ตั้งไงพี่ก่อนครับ
สวัสดีพี่กรณ์ไปใส่แล้ว
<laughs> ได้ยินไหมนะ
คิดบ่ออกคิดบ่ออกบอกเฮียก่อนบอกเสียก่อนไปใส่โน้บัดนี้ได้ยินเสียงยายนกแลนละเด้บัด
บอกเสียก่อน
สวัสดีพระเอกลูกแม่ ไล่สดได้หันนะน้องทามน้องทามคนเก่งของแม่ เนี่ย
สวัสดีครับ ช่องไหนนี่
บักนี่เก่งเก่งมันหักแม่คืออย่างนี้เด้
เป็นหลักครับ
เหตุหลักนะลูกนะ
อย่าไปหาตัวเขา
เอาบ่ได้หักแม่ติ
อย่าไปหาตัวคน
เออบักนี่มันบ่หักแม่เนี่ยมันบ่หักแม่มันเป็นตาสั่งนั่นเห็นบ่เห็นว่าคันแม่เว้าคันแม่เว้ากับพันมาควักแม่มันหักแม่หักแม่แห้ง อ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับมื้อนี้
ใครนะช่างเอาน้องทามมาไว้ใกล้เมนกับแม่ <laughs> เอาน้องทามมาไว้ใกล้ๆเมนกับแม่นกมือนี่เอา
หนาวคิงเลยเด้อว่าฮอดเมฆ
หนาวคิงเพิ่นว่าเพิ่นบอกกับแม่แม่แม่บัดสั่นผู้ใดตายก่อนเผากันเด้อเพิ่นว่าโอ้ยเขาบ่เอาไว้เฮ็ดปลาแดกดอกซั่นดอก
แต่ว่าสังเกตเนี่ยไปงานใดไปเรียนวัดงานใดนี่ได้อยู่ไกลเมียนทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูก
เดี๋ยวอยู่ไกลเมฆ
มา
สังเกตเลยแกล้งอันไก่ตอกนี่อยู่ไก่เมียนมาทุกคน
แต่อยู่ไกล สวัสดีกับแฟนเพลงก่อนลูกจ้าสวัสัดีพี่เอ็น
สวัสดีคร บ ติดตามตั้งติดตามแม่ตั้งแต่เป็น ติดตามแม่ตั้งแต่เป็นเด็กชายตอนนี้เป็นเด็กสาวแล้วค่ะว่าซั่น
ฮะ
ว่าซั่นเนาะบาดนี้
เอามาคือน้องท่ามแท้
ห่วยคือกันตัว
คือกันคือกัน
ตะกี้เป็นเด็กชาย มามาพอมาอยู่จังไดจังไดจะกลายเป็นสาว
คันได้เอานวดต้อยไผนี่ติบ่มีหลอด
เหลือ
หลอดบ่ฮับ
บนรอด
บ่หลอด ขึ้นไปพ้อน้องท่ามเนาะเพิ่นไปรายการหยังก็เหมือนขั้นเทพเหรอ
เหมือนขั้นเทพค่ะ
ใส่อันซุ่มใหญ่ๆบาดก็ใส่โกงสูงๆเนาะ
อยากอะ
ย่างหอบกระโปรงของกระโปรงเจ้าของสิ
อยากอะ อยากอายย้อนหลังขึ้น
เราไม่พูดเรื่องอายไงเราพูดเรื่องว่า ชีวิตสตอรี่ของเด็กน้อยผู้หนึ่งที่ที่ศรัทธาอยากอยากเป็นยายนกฮักยายนกฮักเสียงอิสานเนี่ยน้องท่าม ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่แม่อยู่ข้างเมนน้องทามก็ต้องอยู่ข้างเมนไง
จึงไม่ใช่เรื่องแปลกว่าเข้ามาแล้วไม่อยากเป็นเลย
เออเขามาแล้วแล้วจากที่ว่าโอ้อยากเป็นยายนกมากเขามาแล้วแล้วมานั่งงงอยู่ยืนงงในดงปัญหา
ที่สุด
โอ้โห
อลังการ
ซุมื้อนี้อยากเปลี่ยนบ่
บอก ก็อยากหนีเสมอ
เอา
เออ คันนี้ได้วันเถอะเพราะอยากหนี
กันนี้ได้หนีบ่ได้ซื่อๆพี่น้อง
หนีบ่ได้หนีบ่ได้เพราะมันหักแม่
จ้างห้าหมื่นสิเป็นซอบสิเป็นอยากเป็นนกน้อยอุไรพรบ่ <laughs> บ่เอานะ
บ่บ่บ่
บ่เอาบ่เอาเป็นไม่ได้จริงๆ
เมื่อคืนโทรหาแม่ไปเบิ่งหมอลำหนองกีม่วนหลาย จากโน่นดินแดงสวัสดีครั้บสวัสดีครับ
โอ เดี๋ยวนะคนซื้อหยังลูก บักลาจากโน้นดินแดงแม่
พี่ต้ากับพี่ก๊อฟเหรอ
มาไม่ทันแม่เด้ มาบ่ทันดีแม่ เคยไปกินอ่าข้าวขาหมูอยู่ร้านเพิ่น
แมน
เพิ่น เพิ่นให้กินฟรีก็สิจื้อได้ไป
เอามาแล้วนั่น
อ้าวมาแล้วมาแล้ว พี่พี่ยังกดอยู่ร้านอาหารน่ะแม่ลูกจ๋า
พี่ต้าพี่ก๊อฟ
ฮะ
พี่ก๊อฟกับพี่ต้า
พี่กอบ เมื่อคืนนี่ลูกมาบ่ทัน
มาบ่ทันแม่
เออแม่ออกไปแล้วล่ะโทรมาตาหัวคำวันแม่เป็นไข่ไหม แม่เป็นไข่ไหมเพิ่นลูกถามมาแม่เจ้าจื้อได้บ่ลูกเคยเอาข้าวขาหมูตอนแม่ว่าซั่นคันเป็นได้กินฟรีเป็นจื้อได้ดนอยู่ดอก
จื้อได้โลดพี่น้องให้กินฟรีเด้อนี่
ขอโทษขอโทษหยอกหยอก
ผู้นี้สิจื้อได้ เดี๋ยวข้ามเป็นตาฮา
หยอก อีท่ามแห่งมาของฟรี
ผู้ใดบ่มาของฟรีเด้อดิ
หยอกหยอก
เดี๋ยวสิเอาซองขาวมาให้
เนี่ยซ่องขาวแห้งแล้วเลย คิดถึงแม่อยาก อยากดูมากครับจากอะไรนะ จากกาค้าครับคืออย่าง
หืม
สวัสดีครับแม
ส่วัสดีคันอ่านเม่นบ่ท่านอ่ะขอโทษเด้อลูกเด้อ
น้องทามเป็นตาฮักว่าซั่นเด้
เป็นตาหัก
เป็นตาฮักครับคัน
มันเป็นตาหักอยู่น้องท่าม
คันแต่งหน้า
<laughs> จ้า
คันบ่แต่งก็บ่เป็นตาฮัก
เป็นตาหัก
คิดถึงสมัยก่อนนอนดูหน้าเวที
อ่ะ น้องทามเป็นเด็กที่ จิตใจละเอียดละเอียดอ่อนอ่อนโยนอ่อนโยนมาก ของข้าม
แม่นครับ
คอยแต่สิน้อยแมนล่ะ น้อยใจเป็นคนขี้น้อยใจ น้อยใจ ไม่น้อยใจแล้วนะลูกนะ ขอกำลังใจให้น้องท่ามในเด้อแฟนเพลง เอฟ ซี บักลาเป็นตาฮัก จากบักลาจนเป็นอีหลาคือกันแล้วมันก็ได้ <laughs>
เราบ่อยากอายเด้
อ่านแน่ลูกอ่านแน่
คิดถึงแม่มากครับ อยากดูเสียงอิสาน